ร้านในตำนานครับผู้ชม จดก่อนเลยครับ ตรงนี้เลย ใบเดียวไม่น่าจะพอ รอแป๊บนะจ๊ะ ครึ่งชั่วโมงผ่านไปครับ รอต่อไป 4,100 กว่าบาทนะฮะ อันนี้ระบบน้ำนี่บังเซ็ตไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เราจะมาทำความสะอาดคราบพวกนี้นี่ ดูสภาพแม่งเนี่ยโอ้โห สุดจริง อันนี้น้ำยา Super Fat นะฮะ
Super fast
แหมนึกว่าจะไม่แก้ก็หลังจากขี่เสร็จก็ทิ้งไว้ประมาณ10 ปีนะฮะ เอาสวัสดีครับ ตอนนี้เราเอาเปิดทำไมเนี่ย เรากลับมาจากทรัพย์เจริญสักพักแล้ว เราก็ได้ชุดส่งชุดสีมา ก็ตามนี้ พอเรากลับมาถึงปุ๊บเราต้องมาทำอันนี้ก่อน ล้างรถ ล้างรถ นี่เลยฮะ อันนี้ระบบน้ำนี่บังเซ็ตไว้ให้เรียบร้อยแล้ว โอเค เราจะมาทำความสะอาดคราบพวกนี้นี่ ดูสภาพแม่งเนี่ยโอ้โห สุดจริง เอาละฮะ เราจะเริ่มเลยนะฮะ ดูถังน้ำมันดิ อันนี้ล้อแม็กใหม่นะที่เราซื้อมาที่เราไปซื้อกัน ล้อแม็กใหม่ ล้อหน้ายังไม่มาครับ ไม่มีโช้ค ไม่ออกว่ะ
ต้องเปิดแรงๆ
เอว
ไม่หัวแบบไอ้นี่ดิหัวยิงอ่ะ
เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ ไม่กูเคยขี่แบบนี้แล้วมันจะดันออกเอง ไม่น่าออก
เรามีน้ำยาตัวช่วยอยู่อ่ะ
เดี๋ยวก่อนลองล้างด้วยนี้ก่อน ล้างให้เหมือนเบิกศูนย์
แม้แต่น้ำยาแคมโม
ต้องเบนซินอะ
แฟบ สมัยก่อนแฟบ
แฟบเบนซิน
นั่งตัดแฟบอยู่
เอาละฮะเดี๋ยวพระเอกของเราจะไอ้นี่นะฮะโอ้ยถังน้ำมันยังไงวะ
กลัว คือบางชิ้นบางทีเรามองว่ามันถูกบางทีมันก็แพงไม่แน่อาจจะเกือบพันก็ได้ใครจะรู้ แต่ล้างพื้นเฉย
นี่ฮะ อันนี้น้ำยา Super Fat นะฮะ
ซูเปอร์ฟาส
แหมมึงก็จะไม่แก้กูละ เราก็จะฉีดลงไปแบบนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวให้เต้ยขัด เต้ยไม่มีแปรงเหรอเต้ย
จริงๆไม่ต้องขัดก็ได้น้ำยามันกัดของมันเอง
ใช่ว่าฟ้ามันกัดแล้วก็ไอ้นั่นมันแรงอยู่แล้ว
ไม่กัดทุกสีด้วย
เต็มที่ก็ระบบไฟใช้ไม่ได้ครับ
ใช่
ล้างขนาดนี้
โอ้แฮนด์ใหม่กิ้งเลยมาล้างเลย
ใหม่จริงนี่ใหม่ไง
ใหม่เบิกสุด
ไม่แบบมีเสียงไงกริ๊งกริ๊งกริ๊ง นี่100 กว่าบาทเอง
เรามีขาย
ขี่ไปเถอะไม่ต้องกลัวเปลืองหรือติดต่อได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศนะฮะ
ต้องเจอสูตรของคนสายลม
ต้องชุ่มๆเลย
นี่ก็ชุ่มแล้วนะ นี่ก็ชุ่มแล้วนะ
ต้องชุ่มกว่านี้แบบชุ่มอะชุ่มแบบชุ่ม
นี่ก็เปียกซกเลยนะ
ชอบเสียงแบบนี้ เอกลักษณ์
โอเค ก็หลังจากขี่เสร็จก็ทิ้งไว้ประมาณ10 ปีนะฮะ10 นาทีมึงก็ไม่โห เดี๋ยวเราก็จะมาไอ้นี่ออกเฮ้ยถังน้ำมันไม่ได้ฉีดเลย
แต่ตรงอาร์มอะกลัวจะไม่ออกไม่ออก
โอเคฮะก็เดี๋ยว เป่าลมเพราะถ้าล้างโดนน้ำแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นรถอะไรนะรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ถ้าโดนน้ำขนาดนี้ควรจะรีบเป่าลมนะฮะ มึงครอบแต่มึงห่วงแต่
โอ้ยชุดไฟอะไรเยอะเลย
ก็เน้นตรงพวกปลั๊กพวกนี้ที่เป็นข้อต่อฉีดให้หมดเลย
ไอ้ฝุ่นแดงๆหายไปแล้วน่าดูดีขึ้นเยอะเลย
อะไรวะ
ฝุ่นแดงๆเนี่ย
แดงๆไหนวะ
ฝุ่นที่เกาะแดงๆตอนแรกอะ
อ๋อ เรียบร้อยฮะก็ ล้างประมาณนี้พอ จริงมันล้างได้ใหม่กว่านี้ไหมก็ได้ใหม่กว่านี้แต่ว่า ไม่จำเป็น เอาไงต่อดีเต้ย จากการวิเคราะห์ของมึงแล้วเราจะทำอะไรต่อดีครับ
ทำอะไรไม่ได้เลย
ก็เดี๋ยวผมจดก่อนนะฮะว่า ต้องเต็มอะไรบ้าง ก็หลังจากที่เราล้างเรียบร้อยแล้วเป่าเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้เรามานั่งดูนะฮะว่า อะไรที่เราต้องซื้อบ้างเพราะตอนนี้ยังประกอบไม่ได้เพราะว่าขาดตัวแกนโชคหน้าหาแถวนี้ไม่มีเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปเบิก ก็สิ่งที่ผมจดไว้นี่เลยมือเบรกสองข้าง สวิตช์ตัวนี้ซ้ายขวาสีแม่งทุเรศแล้วเพราะว่าไหนๆคอนโซลก็จะเปลี่ยนใหม่แล้วก็เลยใหม่แม่งมาเลยน็อตชุดสีประมาณ15ตัว บวกกิ๊บล็อกด้วยนะแล้วก็จานเบรกวันนี้ไปหามือสองหาไม่ได้ของใหม่ก็มีแต่เทียมเดี๋ยวต้องไปหาเบิกจานหน้าแท้นะฮะ แล้วก็น็อตเบรกด้วยน็อตจานอ่ะผ้าเบรกหน้าเนี่ยไปขึ้นแล้วก็ต้องเปลี่ยน อะแดปเตอร์ดุมหน้าของเก่าลองน็อตมาตัวหนึ่งไม่ไหว แกนโช้คคู่หน้าที่บอกเมื่อกี้เดี๋ยวเบิกใหม่เลยของเก่ามันสึกเป็นรอยแล้วน้ำมันมันซึม น็อตล้อหลัง น็อตล้อหลังที่ไม่มีอ่ะเดี๋ยวเราซื้อมาใส่ไฟท้ายมันแตกตัวยึดมันแตก อุ้ยเฮียตกใจหมดเลย น็อตล้อหลังเสร็จปุ๊บ โช้คหลังหนึ่งข้างพอโช้คหลังอันนี้ก็แตกเหมือนกัน ไฟท้ายไปแล้วปลอกแฮนด์ วันนี้ซื้อมาแล้วแต่มันแข็งเดี๋ยวซื้อตัวใหม่เราของแขวนของตรงนี้ต้องมีสักอันนึงเผื่อไปตลาด กรอบไม้มันร้าวแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่100 กว่าบาท พลาสติกบนเครื่องอ๋อข้างบนแข็งท่อน้ำมันเข้าถังที่ผมทำขาดเมื่อตอนเย็นลูกปืนแผงคอชุดนี้ฮะ ที่มันเป็นล็อกๆก๊อกๆเนี่ยต้องตัวนี้ต้องเปลี่ยนใหม่แล้วก็ประเก็นคอท่อเพราะว่าเอาท่อไปทำใหม่แล้วก็ต้องเปลี่ยนประเก็นด้วยจะได้จบทีเดียวไปเลย ก็ ประมาณนี้ฮะถ้าไม่ลืมนะถ้าไม่ลืมก็ประมาณนี้ชุดดำตรงนี้ผมเบิกใหม่หมดเลยยกเว้นเนี่ย 2-3 ชิ้นนี้ที่เราไม่ได้เบิกก็จะใช้ของเดิมถังน้ำมันยูบ็อกเดิมเพราะว่าคือเน้นใช้งานครับแต่ว่าทำให้สภาพมันกลับมาดูดีแต่ไม่ได้ทำให้มันใหม่กิฟก็จะประมาณนี้ก็เดี๋ยว เราเอาเจ้านี่ไปแอบไว้ตรงนู้นก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เบิกของเสร็จจะได้ลุยต่อเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเบาะเดี๋ยวฝากเต้ย ไปทำที่เอกนาเกลือ
หน้าทอง
โหกว่าจะไอ้นี่ได้มึงช้าไปหน่อยอ่ะโอเคนะฮะก็เดี๋ยวเอาเบาะไปทำแล้วก็พรุ่งนี้ไปเอาท่อที่เราไปทิ้งไว้ ก็ไป เก็บของดีกว่า
ได้
ไม่มึงอะตั้งกล้องไว้นี่
โถเห็นเลย
เที่ยวไหนอ้วนเลย
โอเคฮะก็เจอกันอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้ ที่ร้านอะไรแล้วกันเดี๋ยวพาไปร้านอะไรด้วยสวัสดี ตอนนี้เที่ยงครึ่งนะฮะ เต้ยเพิ่งมา ไอ้เต้ย
โอ้ยสัตว์โคตรร้อนเลย
มึงอย่ามาอ้างมึงอย่ามาอ้าง ตอนโท
กูไม่บอกมึงนี่กูทิ้งเลยนะ
รบอกเสร็จแล้วไปไหนมา
ไม่อะไร
ตอนโทรมึงบอกเสร็จแล้ว
ตอนนั้นอ่ะ เขากำลังปาดเบาะให้อยู่
มึงบอกเสร็จแล้วเต้ย
จะเสร็จแล้ว
ไหนดูคลิปที่บอกให้ถ่ายอยู่ไหน
ไม่กล้าถ่ายเป็นคลิปเยอะถ่ายแค่ว่ามาหน้าไอ้เชี่ยตักเลยตี
ไหน ไอ้ตัง ไหน ดูดิโกหกกี่ต่อโกหกกี่ต่อ
พอมั่งเลย สวัสดีครับตอนนี้เราก็มาถึงร้านเอกนาทองกันแล้วนะฮะเอาเบาะมาทำให้อ้วนเขา
ตอนนี้เสร็จยัง
ยังกำลังนั่งรออยู่รอ11 โมง จะเสร็จแล้วตอนนั้นอ่ะ
แหมโทรบอกเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อย่างร้อนเลยที่นั่งแล้วกันเหรอนั่งตากแดดเนี่ย
นี่ต้องขอบคุณมากนะที่เต้ยเป็นสปอนเซอร์บอกอันนี้ให้
<laughs> 600
ใครห้ามอะไรมาวางบอกกู โอเคฮะรับโทรศัพท์แล้วเดี๋ยวจะไปตามล่าอะไรเดิม เวลานี้ปิดกันหมดแล้วมั้ง ไปฮะเดี๋ยวอาจารย์เต้ยพาไป โอ้โห มอเตอร์ไซค์หรือจรวดเครื่องบินเนี่ยไอ้เหี้ย รถมึงเหมือนแม่งรอรอบว่ะ
ไม่รอรอบหรอกลูกมันใหญ่เนี่ยคาบูเดิม
เหมือน นี่ลูกมันใหญ่ ลูกใหญ่ครับกูเดิม อุ้ยเหี้ยโคตรร้อนเลยว่ะ ไม่ได้ขับมอไซค์ไม่ได้นั่งมอไซค์ตอนแดดร้อนๆมานานมาก เข้าใจหัวอกคนที่เขา ทำงานขี่มอไซค์เนี่ยโอ้โหแม่งร้อนจัดเลยนะเต้ย โอ้ย สุดว่ะ เนี่ยเข้าใจแก๊ปเลย แก๊ปกับนี่นะโอ้โหรู้เรื่อง โอเคฮะเดี๋ยวเจอกันอีกทีที่ร้านในตำนาน ตอนนี้ก็อยู่ที่แยกวังหิน ร้านในตำนานครับผู้ชม
แต่ถ้าของไม่ครบก็ต้องไปเจเน็ต
จดก่อนเลยครับตรงนี้เลย
ใบเดียวไม่น่าจะพอ
คนเยอะจัด รอแป๊บนะจ๊ะ เรามาถึงที่นี่ตอนกี่โมง
น่าจะมีเป็นชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงผ่านไปครับ รอต่อไป 4,100 กว่าบาทนะฮะ หลักๆแพงจานเบรก615 บาทอะเต้ย จานเบรกแพงกว่าโช้คอะ
ก็บอกแล้ว 500-600เทียมครึ่งหนึ่งอะถ้าเทียม แต่ถามเขาเรื่องเบรกจะอยู่ไหมมันจะเหมือนของเดิมไหมเขาก็ตอบไม่ได้ เบรกสองอัน
โอเคฮะเดี๋ยว
เสียไปเลย
รออีกชิ้นหนึ่ง ก็เรียบร้อยนะได้อะไรมาแล้วแต่ว่าไม่ครบ เดี๋ยวว่ากัน